สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กันในเกม Resident Evil สาม ฉบับ Demo นะครับกับเมืองเล็กคูนนะก็ใครที่กำลังหารหัสผ่านของเจ้าตู้เซฟอยู่นะครับว่าไอ้ตู้เซฟเนี่ยมันรหัสผ่านอะไร ก็เฉลยคือมันอยู่ตรงในร้านยานะครับผมในร้านยาเนี่ยมันจะมีรหัสบอกนะครับผมในบันทึกเขียนเอาไว้ครับจะอยู่กับราชินี นี่ฮะเดินเข้ามาเลยครับภายในร้านครับผมนี่ครับจะสังเกตนะครับผมนี่ฮะ ผู้หญิงใส่ชุดสีม่วงแล้วก็จะมีเบอร์โทรอยู่วงกลมสีแดงตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะให้หมุนซ้ายแล้วกดเลขเก้าขวากดเลขหนึ่ง แล้วก็ซ้ายแปด ก็คือ เก้า หนึ่ง แปด นั่นเองครับรหัสผ่านโอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันนะผมว่าถูกหรือไม่นะ ในบันทึกของร้านยานะครับเนี่ยฮะที่เขียนบอกว่า ยาบำรุงผงของ อัมเบรล่านะครับขายหมดเกลี้ยงตรงนี้นะครับผม อ่ากดผิดเดี๋ยวนะ นี่ ต่อไปปุ๊บเนี่ยฮะตู้เซฟใหม่เนี่ยเยี่ยมไปเลยไม่มีใครรู้รหัสหรอกแม้แต่เมียของฉันเอง และเธอจะไม่ยอมให้มันกับพวกหัวขโมยนะครับผม เราก็ใส่เลย จิตเซอร์ได้แล้วครับผมโอเคครับหลังจากนั้นครับไอเทมที่อยู่ด้านในก็คือ ศูนย์เล็งเลเซอร์ของปืนพกนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราได้มาแล้วแล้วเราก็ combine กับเจ้าปืนพกให้เรียบร้อยชิ้นส่วนปรับแต่งสำหรับปืนพก จี สิบเก้า การติดศูนย์เล็งจะช่วยเพิ่มความสามารถและความแม่นยำในการเล็งนะครับผมเท่านี้เองฮะรหัสผ่านหาไม่ยากครับผมปริศนานะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีภาษาไทยก็ยากเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ ก็ขอบคุณภาษาไทยนะครับผมจาก Noob Translator นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ